สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับหัวข้อวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข่าวลือเรื่องของโคล พาลเมอร์กับ Manchester United กันหน่อยครับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน สื่อน่าเชื่อไหม และถ้าเกิดตัดเรื่องสื่อออกไปเอาเหตุผลฟุตบอลล้วนๆ มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วตอนจบของเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงรับรองคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมเลยนะครับ นี่เลยใครก็ตามนะครับที่อยากมีบุตรแต่ว่าไม่สำเร็จสักที แนะนำให้ไปติดต่อที่คลินิก Inspire IVF นะครับอยู่แถวเพลินจิตนะครับ Success Rate ในการมีลูกตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 78%พี่ยุ้ยจีรนันท์อดีตนางเอกชื่อดังก็มาติดต่อสอบถามที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีลูกด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรครับ ถ้าเกิดว่าไปแล้วบอกมาจาก Petr Boat เนี่ยโปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าบอกมาจากผมนะ ลดไปเลย 5,000 บาท Egg Freezing นะครับ หรือถ้าเกิดอยากดีกว่านั้น เอาเป็นโปรนี้ครับ Value ICSI นะครับ บอกมาจาก Petr Boat นะครับ ลดไปเลย 10,000 บาท แล้วก็อีกโปรหนึ่งครับ อันนี้คือดีสุดๆนะครับ Perfect ICSI นอกจากคุณได้ของแถมเพียบแล้วเนี่ย บอกมาจาก Petr Boat ลดทันที 15,000 บาท ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ไปอุดหนุนกันได้ นึกถึงการมีบุตร นึกถึงคลินิก Inspire IVF ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากแบรนด์ของ Petr Boat ด้วยครับ Bexonite อันนี้ผมเป็นเจ้าของเองนะครับ วิตามินชงดื่ม 3 in 1 บำรุงการนอนสายตาแล้วก็ผิวพรรณนะครับ เหมาะสำหรับคนที่นอนดึก ไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกเพราะดูบอลติดเกมดูหนังทำงานเครียดตอบโจทย์หมดนะครับ แล้วก็ 1 กล่องเนี่ยมี 15 ซอง ซึ่ง 1 ซองเนี่ยเราใส่สารสกัดไป 13 ชนิด เอาแค่การนอนอย่างเดียวก็ 7 ชนิดแล้วฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ รสชาติเป็น mixed berry ทานอร่อยนะครับ แล้วก็น้ำตาล 0% ด้วยนะครับ 1 กล่องราคา 690 บาท แต่ถ้าเกิดซื้อ 2 กล่องราคาถูกกว่า แล้วก็มีของแถมเป็น balm aroma ไปฝากให้ด้วยนะครับนะฝากอุดหนุนด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มเข้าช่วง payday แล้วได้ราคาเก็บโค้ดราคาพิเศษกันได้เพียบ ฝากอุดหนุนช่องทางตามนี้นะครับ Line TikTok Shopee Facebook ส่งฟรี ฝากอุดหนุนด้วยนะครับนะ โอเค มาเริ่มกัน สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือข่าวมันมาจากไหน ผมเท้าความกับแฟนๆ ในช่องคนคลั่งบอลก่อนครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดแฟนเชลซีหรือแฟนทีมไหนก็ตาม คือตั้งแต่ 4 วันที่แล้วเนี่ยมันมีมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็คนเข้าใจผิดกันเยอะว่าเป็น Sky Sport ที่บอกว่าโคล พาลเมอร์เป็น homesick เป็นโรคคิดถึงบ้าน ไม่อยากอยู่ลอนดอนแล้ว ซึ่งคนเข้าใจผิดกันเยอะ เพราะจริงๆแล้ว Sky Sport ไม่ได้รายงาน Sky Sport ไป according มาจาก The Express อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง Sky Sport เขาจะมี section ที่ไปรวมข่าวที่นู้นที่นี้มาแต่เขาไม่ได้รายงานเอง แล้วก็ใน The Express อันนั้นเขาก็ไป according มาจาก The Sun อีกที ทีนี้ครับ เมื่อคืนสดๆร้อนๆมาอีกแล้วโคล พาลเมอร์นะครับ ไม่ปิดโอกาสย้ายไปอยู่กับ Manchester United และจะไม่กลับแมนซิตี้ถ้าเป๊ปกวาร์ดิโอลายังเป็นกุนซือนะเนื้อข่าวบอกแบบนี้เลย บอกว่าแมนยูเนี่ยเป็นทีมในวัยเด็กของเขา แล้วก็เจสันวิลค็อกผู้บริหารของแมนยูตอนนี้เขาเคยอยู่ academy ของแมนซิตี้มาก่อน รู้จักกับโคพาลเมอร์เป็นอย่างดี ในข่าวบอกว่าพาลเมอร์เนี่ยรู้สึกแบบไม่มีความสุขและชีวิตไม่มั่นคงในกรุงลอนดอน แล้วก็ด้วยความที่พาลเมอร์เติบโตมาที่แมนเชสเตอร์เขาก็เลยเปิดโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับ Manchester United ทีนี้ครับเหมือนที่ผมบอกไป สื่อเจ้าที่รายงานรอบนี้รอบล่าสุดนะครับ ก็มาจากเดอะซันอีกแล้วครับ คนที่รายงานคือซามูเอลลักเฮิร์สคนนี้เป็นสายปีศาจแดงเลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเขาอยู่ Manchester Evening News ตอนนี้ย้ายไปอยู่เดอะซันแน่นอนครับ เวลาเราพูดถึงเดอะซันเนี่ย คนก็จะนึกถึงแบบ โอ้โห ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ส่วนใหญ่เดอะซันมันจะเป็นแม่นพวกข่าวฉาวนอกสนามภาพหลุดเกี่ยวกับนักเตะแอบไปตี้ นักเตะทำอะไรไม่ดี พวกนี้มันจะมีปาปารัสซี่ถ่ายรูป แล้วก็ส่งเอาเงินกับทางเดอะซันให้เดอะซันไปรายงานข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าในเชิงตลาดซื้อขายเราก็จะรู้กันอยู่ครับว่าเดอะซันเนี่ยมีนักข่าวน้ำดีไหมมี แต่น้อยมาก ผมให้คนเดียวเลยอารันนิกสันของเดอะซันที่เหลือเนี่ยตีว่าความน่าเชื่อถือน้อยมาก แล้วก็ซามูเอลลักเฮิร์สตอนนี้ก็อยู่เดอะซันซึ่งต่างประเทศนะครับ ในเว็บไซต์ Reddit ที่เขาจัดอันดับ tier list ของนักข่าวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ใน section ของแฟนบอลปีศาจแดงจากทั่วโลกเลย Reddit ก็อารมณ์เหมือนพันทิปบ้านเราอะนะครับ แล้วเขาจัดชื่อให้ซามูเอลลักเฮิร์สเนี่ยเป็น tier 5เลยครับ ก็คือต่ำสุดเลย ในบรรดา tier 1 2 3 4 5 เขาให้ tier เดียวกับพวกพีทโอรูกนิโก้ชีราพวกนี้เลยนะครับ ให้อยู่ tier ล่างสุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาในแง่ของความน่าเชื่อถือจากแหล่งข่าวเนี่ย โอ้โห คุณเห็นคุณก็น่าจะพอวิเคราะห์ได้เลยครับว่าซามูเอลลักเฮิร์สเนี่ย ไม่ใช่นักข่าวที่ความน่าเชื่อถือเรื่องตลาดซื้อขายแม่นเท่าไหร่ แกอาจจะมีข้อมูลบ้างเกี่ยวกับพวกตัวเจ็บความฟิตทีม แต่ถ้าพวก transfer market ความน่าเชื่อถือน้อยมาก แล้วก็การที่ซามูเอลลักเฮิร์สบอกว่าพาลเมอร์ไม่มีความสุขในลอนดอนเนี่ย ผมจะบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนแฟนนะโคพาลเมอร์นะ แล้วก็แฟนใหม่ของโคพาลเมอร์ที่ชื่อโอลิเวีย บ้านอยู่ใกล้ๆสนามซ้อมคอปแฮมของเชลซีเลยครับ เราก็คิดตาม ถ้าคนมันไม่มีความสุข มันจะไปจีบสาว จะไปมีแฟนอยู่ใกล้สนามซ้อมคอปแฮมทำไม ถูกไหมครับ แล้วก็อันนี้มันคือรายงานจากสื่อ tier 5 ในทางกลับกันครับ ถ้าเราผมใช้กันแบบนี้ เราอยู่ในยุคสมัยใหม่แล้วอะกับการที่เวลาเสพข่าวเราสามารถกรองได้ เราเลือกที่จะอ่านข่าววิเคราะห์ข่าวได้ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ครับแมตต์ลอคนนี้ tier 1 สายลอนดอนนะครับจะแม่นเชลซีกับสเปอร์นะครับสายตรงคือพูดง่ายๆคือแหล่งข่าวเขาก็คือตรงจากเชลซีเลย แมตต์ลอก็เพิ่งรายงานไปไม่นานครับว่าเชลซีมองโคพาลเมอร์เป็นนักเตะที่ untouchable แตะต้องไม่ได้ แล้วก็เรื่องที่บอกนักเตะไม่มีความสุข ยังไม่มีอะไรยืนยันทั้งสิ้นนะครับ นักเตะไม่เคยออกมาพูดอะไรถึงเรื่องนี้ แล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโนก็เพิ่งรายงานไปเมื่อ 3 วันที่แล้ว ก็บอกเหมือนกับแมตต์ลอเลยครับว่า ไอ้ที่บอกว่าพาลเมอร์ไม่มีความสุขก็ไม่จริง และเชลซีก็ไม่ได้คิดจะปล่อยเขาออกไป เลียมโรซิเนียกุนซือเชลซีโดนสื่อถามตั้งแต่ก่อนเกม แล้วก็หลังเกมนัดล่าสุดที่เจอกับคริสตัลพาเลซว่าพาลเมอร์ไม่มีความสุขจริงไหมเลียมโรซิเนียก็พูดว่าเขามีความสุขดีเขาแค่เจ็บเฉยๆ ก็เลยไม่ได้ลงเล่น ทีนี้ครับคนก็จะสงสัย อ้าวปีเตอร์โบสครับ แต่โรมาโน่ลงข่าวแล้ว นี่ครับ อันนี้โรมาโน่ลงจริง ๆ นะครับ แต่ต้องดอกจันแบบนี้ครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องอ่านให้ดีๆ ในข่าวเขาบอกว่า breaking Cole Palmer would be open to joining Manchester United he feel unsettled in London นะครับ แต่คนไม่ได้อ่านตอนท้ายที่บอกว่า report จาก The Sun ง่ายๆครับโรมาโน่ลงก็จริงแต่นี่คือ according ว่ามาจาก The Sun นะ มันก็เหมือนกับ Sky Sport ที่ไป according จาก The Express และ The Express ก็ไป according มาจาก The Sun อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไร ที่สำคัญถ้าเกิดใครตามโรมาโน่จริงๆ คุณจะรู้ว่าใน Facebook เนี่ยเหมือนมีคนตั้งข้อสงสัยมาสักพักแล้วว่าน่าจะมีแอดมิน แต่ไอที่โรมาโน่ลงเองโพสต์เองตลอดน่าจะเป็นใน Twitter มากกว่า เพราะว่าใน Twitter ไม่มีพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนโรมาโน่ก็เพิ่งอัดคลิปลงใน YouTube ของตัวเองไปนะครับว่าไอ้เรื่องโคพาเมอร์ย้ายทีมอะไรไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดจากความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวเป็นที่ต้น ผมถามง่ายๆ ระหว่างโรมาโน่แมตต์ลอที่เป็น tier 1กับซามูเอลลัคเฮิร์สที่เป็น tier 5คุณจะเชื่อใคร คุณจะเชื่อใคร ถ้าคุณยังเชื่อซามูเอลลัคเฮิร์สก่อน อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลย แต่ที่แน่ๆ โดยมุมของปีเตอร์โวตจะเชื่อ tier 1เป็นหลักนะครับ ทีนี้ครับคำถามที่น่าสนใจข้อต่อไปก็คือ แล้วทำไมข่าวมันเริ่มเล่นกันบ่อยจังไอ้เรื่องโคพาเมอร์ไม่มีความสุข โคพาเมอร์จะย้ายทีมไปอยู่แมนยูเนี่ยไอ้อย่างแรกทำไมถึงโยงกับแมนยูใช่ไหมครับ เพราะโคพาเมอร์ตอนเด็กเป็นแฟนแมนยูจริงๆครับ อันนี้ fact นะ fact จริงๆ โคพาเมอร์ตอนเด็กเป็นแฟนแมนยูจริงๆ แล้วก็ปีเตอร์โบสเคยไปสัมภาษณ์โคพาเมอร์ที่สนามซ้อมเชลซีมาแล้ว พาเมอร์ก็ยอมรับเลยว่าไอดอลของเขาคือเวนรูนี่วาซ่านะครับเขายอมรับว่าอันนี้คือไอดอลของเขาพาเมอร์เป็นแฟนแมนยูจริงนะครับ อันนี้ไม่เถียงแต่ มันก็มีนักเตะตั้งหลายคนที่เชียร์ทีมนี้ตอนเด็กแต่โตมาก็ไม่ได้เล่นทีมนั้น อันนี้ปัจจัยแรกว่าทำไมถึงโยงกับแมนยูทีเนี้ยหลายสื่อหลายเจ้าจะไปโยงเกี่ยวกับความว่าไม่มีความสุข อย่างแรกที่คนสงสัยก็คือตอนที่โคพาเมอร์มีทำประตูยิงจุดโทษได้ นะครับแล้วไม่ดีใจในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดไม่ดีใจปกติเขาจะทำท่าหนาวใช่ไหมวันนั้นไม่ดีใจแล้วก็เหมือนไปเกาหูเพราะอะไรคนมันก็ตีความว่าไม่มีความสุขกับเชลซีแต่เรื่องนี้เลียมโรซิเนียเขาให้สัมภาษณ์บอกแล้วว่าที่พาเมอร์ไม่ดีใจอ่ะเพราะว่ามันเล่นแล้วมันยังมีอาการเจ็บแป๊บๆบริเวณโคนขาหนีบมันก็เลยกลายเป็นว่าพาเมอร์ยังเล่นได้แบบไม่สมบูรณ์ 100% เจ้าตัวก็เลยไม่ค่อยพอใจผลงานของตัวเองเท่าไหร่แค่นั้นเลยครับอันนี้คือคำตอบ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนเข้าใจผิดกันเยอะว่าเดี๋ยวนี้พาเมอร์สำรองแล้ว เชลซีขายอยู่แล้วล่ะเป็นตัวสำรองแล้วอันนี้คนก็จะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าโคพาเมอร์ไม่ใช่ตัวสำรองครับโคพาเมอร์ยังเป็นตัวจริง แล้วก็ณชั่วโมงนี้ถ้าถามผมนะโคพาเมอร์นี่คือ top four นักเตะคนสำคัญสุดของเชลซีร่วมกับใครร่วมกับเอนโซไกเซโดริสเจมหรืออาจจะนับมาร์คกูกูเรยาอีกคนหนึ่งก็ได้พวกนี้คือพวกที่แตะต้องไม่ได้นะครับตัวจริงแน่นอน 100% แต่ที่มันไม่ค่อยได้เล่นปีนี้เพราะอะไร มันเจ็บครับคุณลองดูประวัติตรงนี้ครับอันนี้คือของโคพาเมอร์ครับ injury history ของปีนี้ คุณลองดูตอนมาใหม่ๆ ตอนมาเชลซีปี 23-24 ป่วยครั้งเดียว แล้วก็ปีที่แล้วกับยุคของเอนโซมาเรสกาเจ็บ2ทีเองแล้วก็เจ็บเบาๆเลยครับแต่ปีนี้4รอบแล้ว4รอบแล้วกับอาการที่โคนขาหนีบแล้วก็ต้นขานี่คือคำตอบครับว่าทำไมบางทีคุณไม่ค่อยเห็นโคพาเมอร์ลงเล่นมันไม่ได้เป็นตัวสำรองมันไม่ได้แบบโดน drop นะครับโคพาเมอร์มันเจ็บมันก็เลยไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากคำตอบคำสงสัยหลายๆอย่างผมว่าฟังมาจนถึงตอนนี้น่าจะเคลียร์ได้มากยิ่งขึ้นแต่ทีนี้ครับ วงการฟุตบอลทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนเราตัดเรื่องของความน่าเชื่อถือแหล่งข่าวออกไปก่อนตัดเรื่องคำตอบรูปพงรูปภาพไม่ดีใจอะไรออกไปก่อน เราลืมเรื่องนั้นไปก่อนนะแล้วลองกลับเข้ามาที่เหตุผลฟุตบอลเพียวๆ ถามว่าเชลซีมีความคิดที่จะปล่อยโคพาเมอร์บ้างไหม ผมก็ต้องพูดตามตรงครับว่า โคพาเมอร์สัญญาเหลือถึงปี 2033 นั่นหมายความว่าซัมเมอร์นี้เหลือ7ปี7ปีเลยนะครับแล้วไม่มีค่าฉีกสัญญาใดๆทั้งสิ้นด้วยครับโรมาโน่บอกเลยไม่มีค่าฉีกสัญญาใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยสัญญาเหลือ7ปีค่าฉีกสัญญาไม่มี มันไม่ได้เหมือนกับเมสันเมาส์ที่ใกล้จะหมดสัญญาเลยต้องรีบขายเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมเชลซีเนี่ยก็คงไม่คิดขายอยู่แล้วเพราะว่าตามหลักเนี่ยเราลองสังเกตในยุคเจ้าของใหม่อ่ะมันไม่มีขายนักเตะสตาร์ของทีมเลยนะมีแค่เมาส์อ่ะแต่เมาส์มันเป็นเคสที่เข้าใจได้ถูกไหมครับแต่ว่า อันนี้เหลือสัญญาต้อง 7 ปี คงไม่ได้ปล่อยง่ายๆ แล้วก็สมมุติถ้าจะมีใครขอซื้อจริงๆขึ้นมาเนี่ย ผมว่าเชลซีก็คงต้องตั้งค่าตัวเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 120-150 ล้านปอนด์ ก็คงต้องโกงแบบมหาศาลน่ะ ถ้าใครกล้าทุ่มหลัก rate นั้นน่ะ150 อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที แต่ณเบื้องต้นกับสัญญา 7 ปีแล้วไม่มีค่าฉีกด้วยเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างยากที่เชลซีจะยอมปล่อยในเวลาอันใกล้ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ปล่อยตลอดกาลนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ในเวลาอันใกล้เนี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็เคสเนี้ยมันจะต่างกับเคสของควนมาต้าแล้วก็เมสันเมาท์สองคนนี้ย้ายไปแมนยูทั้งคู่แต่มันต่างกันมากเลย อย่างมาต้าเนี่ยย้ายเพราะอะไร เพราะเป็นตัวสำรองยุคมูรินโญ่แล้ว มูรินโญ่ใช้ออสการ์เป็นกองกลางตัวรุกซ้ายอาซาขวาวิลเลียน มาต้าก็เลยไม่อยู่ในแผนการทำทีม มูรินโญ่ก็เลยยอมปล่อยควนมาต้าออกไปตอนนั้นนะครับ ส่วนเมสันเมาส์เนี่ย ตอนนั้นสัญญากำลังจะหมดแล้วเชลซีจะ เขาเรียกว่าไงต่างฝ่ายต่างมีทิฐิเป็นของตัวเอง เมาส์ก็รู้สึกว่าตัวเองควรได้ดีกว่านี้ เชลซีก็รู้สึกว่าประมาณนี้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วสุดท้ายมันไปต่อกันไม่ได้ ก็เลยยอมขายตอนเหลือสัญญา 1 ปี ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูนะครับ ว่าพาลเมอร์เป็นตัวสำรองเหมือนมาต้าตอนนั้นไหม ไม่ใช่ พาลเมอร์สัญญาเหลือน้อยเหมือนเมสันเมาส์ไหม ผมว่าก็ไม่เหมือนกันเพราะนี่ 7 ปี อันนั้น 1 ปี ผมถึงบอกว่าถ้าในมุมเชลซีจะปล่อยเนี่ย ผมว่ายากมากในเวลาอันใกล้ ถ้าเกิดเราวิเคราะห์จากหลากหลายเหตุผลนะครับ ส่วนในมุมของ Manchester United คนจะถามกันเยอะว่าหรือแมนยู ถ้าปล่อยบรูโน่แฟร์นันส์แล้วจะมาเอาโคพาลเมอร์ เอาว่ากันตามตรงอะตำแหน่งมันตำแหน่งเดียวกัน playmaker เบอร์ 10 เหมือนกันนะครับ ซึ่งบรูโน่ก็มีข่าวกับซาอุอยู่ ผมว่าถ้ากุนซือยังเป็นรูเบนอาโมริมนะ ผมว่าบรูโน่น่าจะไป เพราะว่าตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ของเขามันดูใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่พอเปลี่ยนเป็นคาริกเนี่ย จับบรูโน่ไปเล่น playmaker เบอร์ 10 เหมือนเก่าเนี่ย โอ้โห บรูโน่กลับมาร่างเทพเลย ผมว่ากับบรูโน่ฟอร์มชั่วโมงเนี้ย ถ้าผมเป็นบอร์ดแมนยูผมก็ไม่ขาย คุณจะขายนักเตะที่ดีที่สุดของทีมไป ผมว่าไม่ make sense ต่อให้เลข 3 แต่ฟอร์มมันยังดีอ่ะ ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคุณเล่น 4-2-3-1 ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลคาริกหรือใครมารับต่อก็ตาม ถ้าเล่นหลัง 4 และมี playmaker เบอร์ 10 บรูโน่ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ด สถานการณ์มันไม่เหมือนตอนรูเบนอาโมริมนะครับ ผมว่าคนละเคสกัน ผมก็เลยมองว่าแมนยูไม่น่าปล่อย นะครับ หรือถ้าปล่อยขึ้นมาอ่ะสมมติกัดฟันขายบรูโน่แต่แมนยูยังมีมาติอุสคุนยาที่เล่นตรงนี้ได้ แล้วแมนยูก็ยังมีเมสันเมาท์ที่ซื้อจากเชลซีไปแล้วกำลังรอโอกาสที่จะได้เล่นในซีซั่นนี้มากยิ่งขึ้นอยู่เนี่ยถูกไหมครับ หรือถ้าเกิดคุณมองโคพาเมอร์เป็นปีกขวาเล่นได้ไหมเล่นได้ ปีกขวาแต่จะเป็นปีกขวากึ่ง playmaker นะ ซึ่งปีกขวาเท้าซ้ายแมนยูก็มีอามัดและแมนยูก็มีไบรอันเอมเบอร์โมที่เล่นได้ โอเคแหละ ตอนนี้เอมเบอร์โมโดนคาริกจับไปยืนเป็นกองหน้ามา 2 นัดแล้ว แต่ว่าก็เล่นได้ปีกขวา ตอนมันอยู่เบรนท์ฟอร์ดมันเล่นปีกขวาประจำผมไปดูที่อังกฤษไปดูเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดวันนั้นโทมัสแฟรงค์ยังเป็นกุนซืออยู่เลย ก็เอาไบรอันเอมเบอร์โมเล่นเป็นปีกขวา ผมก็เลยมองว่าถ้าแมนยูไม่ได้ปล่อยบรูโน่ และยังมีอามัดยังมีไบรอันเอมเบอโมอยู่อะ แมนยูไม่ได้ต้องการตำแหน่งโคพาเมอร์ขนาดนั้นนะครับผมว่าที่แมนยูต้องเอาคือกองกลางตัวรับมาแทนที่คาเซมิโร่ เอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยน่าเอาปีกซ้ายผมว่าน่าซื้อเพราะว่าแพทริกดอกูช่วงนี้อาจจะเล่นดีคนแซวกันเป็นแกเรตแพทริกดอกูลิตใช่ไหมแต่ระยะยาวมันต้องเอาปีกธรรมชาติ work กว่าหาปีก pure ๆปีกธรรมชาติเจ๋งๆอ่ะที่เกรด top จริงๆอ่ะผมว่า work กว่าหรืออาจจะเติมฟูลแบ็กมาแทนดาโลสักคนหนึ่งถ้าถามผมนะถ้าพูดถึง priority Man U 3ตำแหน่งแรกผมจะนึกถึงกลางรับ ปีกซ้ายแล้วก็ฟูลแบ็กผมยังไม่นึกถึงตำแหน่งเบอร์10แบบโคพาเมอร์ผมก็เลยมองว่าฝั่งแมนยูเองก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องเอาโคพาเมอร์ขนาดนั้น ปิดท้ายครับ คิดว่าตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ผมว่าในเวลาอันสั้นนะโคพาเมอร์ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเชลซีต่อไปคือถ้าเกิดเชลซีประคองตัวจบโควต้า UCL ได้ ผมว่าพาเมอร์ก็น่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปอีกสักพักแต่เหมือนที่ผมบอกไอ้ที่วิเคราะห์วันนี้กับแมนยูอ่ะผมบอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเวลาอันใกล้แต่ผมไม่ได้บอกว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตสมมุติในอนาคต เชลซีสถานะไม่ได้ดีขึ้น หลุดโควต้า UCL ไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรแล้วอนาคตทีมมาจีบเยอะแมนยูมาแมนซิตี้มามาดริดมาพวกเนี้ย ผมว่าโคพาเมอร์ก็มีโอกาสที่จะมองว่า กู step up ได้สมมุติถ้าเกิดผ่านไปข้างหน้า3ปีข้างหน้าเชลซีแม่งได้แค่ประมาณเนี้ยแต่มาดริด เข้ามาจีบ ผมว่าพาเมอร์แม่งก็มีใจอ่อนซิตี้เข้ามาจีบทีมเก่าผมว่าพาเมอร์ก็มีใจอ่อนแมนยูถ้าใน3ปีข้างหน้าดีกว่าเชลซีแบบชัดเจนมากๆเลยเนี่ย ถ้ามาจีบพาเมอร์ก็อาจจะทำตามความฝันในอนาคตวงการฟุตบอลผมว่ามันไม่แน่แต่กับปัจจุบันณเวลาอันใกล้ๆเนี่ยปี2ปีเนี่ยผมยังเชื่อว่าโคพาเมอร์น่าจะยังไม่ได้คิดย้ายไปไหนนะครับและถ้าเกิดเชลซีอยากจะรั้งให้โคพาเมอร์อยู่กับทีมไปนานๆจนครบสัญญาเนี่ยเชลซีทำง่ายที่สุดคืออะไรไหมครับคุณต้องทำตัวเองให้มันดี เพราะถ้าเกิดคุณไม่ทำสถานะตัวเองให้มันดีให้มันกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์อย่าว่าแต่พาเมอร์เลยเอนโซ ไกเซโด คนอื่นๆมันก็อาจจะคิดย้ายทีมได้เช่นกันหวังว่าดูคลิปนี้จบแล้วจะเคลียร์นะครับยังไงฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยนะครับ ใครก็ตามที่มีบุตรยากนะครับไปติดต่อที่คลินิก Inspire IVF นะครับตอนนี้ Success Rate เพิ่มมาเป็น 78% แล้วพี่ยุ้ยจีรนันท์อดีตนางเอกชื่อดังก็มาที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีลูกด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเช่นเดียวกับนี่ครับเบ็กโซไนท์วิตามินชงดื่ม 3 in 1 ของ Petr Boat เองอุดหนุนกันได้เลยนะครับเหมาะกับสายนอนดึกทุกประเภทเลยคืนนี้เป็นต้นไปเข้าช่วง payday แล้วนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับ Shopee TikTok นะครับLine นะครับมีหมดทุกทางเลยแล้วก็ใน TikTok กับ Line ส่งฟรีด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อช่องทางตามนี้เลยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องคนคลั่งบอล by Petr Boat ด้วยนะครับจะได้ไปถึงแสน sub เร็วๆลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย